สวัสดีครับทุกคน ในประเทศไทยเนี่ยคงจะมีชื่อถนนชื่อซอยอยู่ไม่มากก็น้อยเลยใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมพูดว่าสุขุมวิท สิบเอ็ด ใครหลายๆคนที่ตามข่าวอยู่ช่วงนี้ก็คงจะคุ้นชื่อซอยนี้อยู่ไม่มากก็น้อย ก็เพราะว่าสถานที่แห่งนี้แหละครับ มันได้เกิดเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่ใครหลายคนได้คิดไว้เลยว่าควรจะบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ และวันนี้ควรจะเป็นวันกระเทยแห่งชาติ เหตุการณ์ที่ว่านั้นก็คือ วันกระเทยผ่านศึกไทย วี เอส ฟิลิปปินส์ที่สุขุมวิท สิบเอ็ด เหตุการณ์ที่ว่านี้จะเป็นยังไงไปดูคลิปคร่าวๆกันเลยครับ
Meet my friend daw, meet my friend daw.
ก็มาเริ่มต้นกันที่หัวข้อวัดกันเลยดีกว่าครับ คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปเหตุการณ์ทะเลาะวิวาทกันของทั้งสองฝ่าย ก็คือกระเทยชาวไทยและกระเทยชาวฟิลิปปินส์ครับ ซึ่งเอ่อทั้งสองเนี่ยได้เกิดการทะเลาะกันนะครับ แล้วมีสาเหตุเริ่มเรื่องนะครับมาจากที่ทั้งสองได้เอ่อมีการดูถูกเหยียดหยามซึ่งกันและกันนะครับ สิ่งที่เป็นรูปธรรมของคลิปนี้นะครับผมก็คือกระเทยทั้งชาวไทยและชาวฟิลิปปินส์แล้วก็มีตำรวจเข้ามาคุมสถานการณ์นี้ด้วยนะครับ ส่วนทางด้านนามธรรมเนี่ยเรารู้สึกว่าคลิปนี้มันเป็นคลิปแห่งความรุนแรงนะครับ แล้วก็เป็นเห็นแล้วจะรู้สึกแบบวุ่นวายมากๆ รวมถึงความโกรธแค้นของทั้งสองฝ่ายอีกด้วยครับ
โอเคนะครับ ในวันนี้เรามาพูดในหัวข้อ where ว่ามันเกิดขึ้นที่ไหนนะครับ โดยที่กลุ่มกระเทยชาวไทยได้มานั่งกินข้าวณร้านอาหารแห่งหนึ่งแถวถนนสุขุมวิทใกล้สถานีรถไฟฟ้า บี ที เอส นานา ในขณะที่กระเทยชาวไทยได้บังเอิญเจอกับกลุ่มกระเทยชาวฟิลิปปินส์นะครับ ที่เคยมีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้ หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายได้เริ่มมีปากเสียงซึ่งกันและกัน และได้เริ่มลงไม้ลงมือกันด้านนอกของร้านอาหาร จนถึงขั้นรุมทำร้ายซึ่งกันและกัน โดยที่กระเทยฝั่งฟิลิปปินส์นะครับ ได้มีมากถึง ยี่สิบ คน โดยที่กระเทยฝั่งไทยนะครับ รวมถึงหญิงมีแค่ หก คน โดยได้มีการนัดหมายจากกระเทยฝั่งไทย ผ่านสื่อสังคมออนไลน์นะครับ ให้มารวมตัวกันที่ด้านหน้าของโรงแรม ชาวฟิลิปปินส์ที่พักอาศัยอยู่ ณ บริเวณซอยสุขุมวิท สิบเอ็ด ทับหนึ่ง และบริเวณสน.ลุมพินี โดยรูปธรรมของหัวข้อ where นะครับ ร้านอาหาร ถนน โรงแรม และสน.ลุมพินี และนามธรรมของหัวข้อ where นะครับ ความโกรธ ความเคียดแค้น และความสามัคคี โอเค โอเคครับ ในหัวข้อ when นะครับ ว่าเกิดขึ้นเมื่อไหร่ โดยจุดเริ่มต้นของการทะเลาะวิวาทซึ่งกันและกัน ในเวลาตีห้าของวันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด กลุ่มกระเทยชาวไทยได้บังเอิญพบกับกลุ่มกระเทยชาวฟิลิปปินส์ จึงได้เกิดเหตุรุมทำร้ายกัน โดยที่กลุ่มกระเทยชาวฟิลิปปินส์มีมากถึง ยี่สิบ คน ตัดภาพไปที่กลุ่มกระเทยชาวไทยนะครับ ที่มีแค่ หก คน หลังเหตุการณ์รุมทำร้ายกัน กลุ่มกะเทยชาวไทยได้มีการนัดหมาย ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ให้มารวมตัวที่โรงแรมของ ของชาวฟิลิปปินส์ที่พักอาศัยอยู่ จึงได้เกิดภาพที่กะเทยชาวไทยได้มารวมตัวกันที่มีมากถึง สองพัน กว่าคน และได้มารวมตัวกันตามจุดนัดหมายอย่างตรงเวลา ณ เวลาที่ สามทุ่ม ของคืนวันที่ สี่ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด โดยรูปธรรมของหัวข้อเวนนะครับ กลุ่มกะเทยชาวฟิลิปปินส์ กลุ่มกะเทยชาวไทย และสื่อสังคมออนไลน์ นามธรรมของหัวข้อเวน ความจลาจล ความอลหม่าน และความพลุกพล่าน
ส่วนหัวข้อต่อไปนะคะก็คือ Why ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยเกิดมาจากการเหยียดหยามกันของทั้งกระเทยไทยแล้วก็กระเทยฟิลิปปินส์ค่ะ ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยมีเหตุผลมาจากการที่คนไทยเนี่ยไม่ให้อภัยคนฟิลิปปินส์และคนฟิลิปปินส์เนี่ยไม่ยอมเข้ามาพูดจาตรงๆกับคนไทยค่ะ และอีกทั้งตำรวจเนี่ยก็ยังมีการปล่อยให้ชาวต่างชาติเข้ามาทำงานในบริเวณดังกล่าวค่ะ ซึ่งในรูปธรรมนะคะมีกระเทยไทย กระเทยฟิลิปปินส์แล้วก็ตำรวจค่ะ ในด้านของนามธรรมก็มีการใช้ความรุนแรง การเหยียดหยาม แล้วก็การไม่ให้อภัยกันค่ะ ส่วนหัวข้อต่อไปคือหัวข้อ Who ค่ะ หนึ่ง คือ แอล จี บี ที ชาวไทยหรือกระเทยไทยค่ะ ในส่วนของรูปธรรมเนี่ยก็คือคนไทยและกระเทยไทย และในส่วนของนามธรรมเนี่ยก็คือความเครียดแค้น ความไม่ยอมกัน แล้วก็ความสามัคคีค่ะ สองนะคะก็คือ แอล จี บี ที ชาวฟิลิปปินส์หรือกระเทยฟิลิปปินส์ค่ะ ในส่วนของเอ่อรูปธรรมเนี่ยก็คือชาวฟิลิปปินส์ กระเทยฟิลิปปินส์แล้วก็ชาวต่างชาติค่ะ และในส่วนของนามธรรมเนี่ยก็คือความเหยียดหยามแล้วก็ความวิตกกังวลค่ะ สามนะคะก็คือตำรวจค่ะ ในส่วนของรูปธรรมเนี่ยก็คือเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กฎหมายค่ะ และในส่วนของนามธรรมเนี่ยก็คือความวุ่นวายแล้วก็ความกดดันค่ะ และในหัวข้อสุดท้ายนะคะคือหัวข้อ how ค่ะ เรื่องเนี่ยเกิดจากวันที่ สาม มีนาคมเนี่ยมีกลุ่มกระเทยไทยและกระเทย ฟิลิปปินส์เนี่ยมีปากเสียงกันขึ้นค่ะ ซึ่งหลังจากที่พวกเขาแยกกันแล้วเนี่ยพวกเขาก็บังเอิญเจอกันที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งอีกครั้งหนึ่งค่ะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยได้มีการทำร้ายกันเกิดขึ้นค่ะ และหนึ่งในคนไทยที่อยู่ในกลุ่มนะคะ ก็ถูกเอ่อลักทรัพย์ค่ะ คือขโมยกระเป๋าเงินไปด้วยค่ะ แล้วต่อจากนั้นเนี่ยชาวฟิลิปปินส์เนี่ยก็ได้มีการเอ่อโพสต์ เอ่อคลิปที่มีการทำร้ายร่างกายกันเนี่ยลงโซเชียลมีเดียค่ะทำให้คนไทยเนี่ยไม่พอใจเป็นอย่างมาก แล้วก็เลยไป รวมตัวกันที่หน้าโรงแรมของคนฟิลิปปินส์ค่ะ
อืมแล้วหลังจากนั้นครับผมพอคนไทยนะโดนทั้งตบตีมาแล้วก็โดนโพสต์ล้อเลียนก็คือยอมไม่ได้นัดรวมตัวกันที่ด้านล่างโรงแรมครับผมรวมกันเป็นพันคนเลยดักรอครับผมและในที่สุดครับคนคนฟิลิปปินส์คนหนึ่งเนี่ยก็ทนไม่ไหวหิวข้าวครับผมลงมารับข้าวที่สั่งเอาไว้ ซึ่งแน่นอนครับคนไทยก็ฉวยโอกาสเนี่ยนะครับเดินวิ่งกันทะลุ reception กันเลยครับไปลากเขามาจากหน้าลิฟต์แล้วก็ตบตีกันแบบปุบปักปุบปักปุบปักเลยครับจนเป็นเหตุใหญ่มากขึ้นเนาะก็เหตุการณ์ก็เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วตำรวจก็เลยเข้ามายุติเหตุการณ์นี้ครับผมซึ่งพอตำรวจเข้ามาปุ๊บครับผมเขาก็ต้องการส่งตัวแทนคนหนึ่งเนี่ยไปขึ้นไปเจรจากับคนฟิลิปปินส์ที่อยู่บนโรงแรมเนาะ
อืม
อ่าเดี๋ยวเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเนี่ยจะพาคนฟิลิปปินส์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยพาไปที่โรงพักโดยระหว่างทางพาไปเนี่ยเขาก็จะทำการคุ้มครองให้ คนฟิลิปคนฟิลิปปินส์ตอนแรกก็กลัวครับไม่อยากที่จะไปกันหรอกแต่ว่าสุดท้ายก็เราก็ต้องไปเออพอไปมาปุ๊บลงมาปุ๊บครับผมตำรวจก็ทำการคุ้มครองเต็มที่แล้วแหละแต่ว่าด้วยความที่จำนวนคนกระเทยชาวไทยเนี่ยเยอะมากจริงๆนะครับตำรวจก็คุ้มครองไม่ไหวครับสุดท้ายแล้วกระเทยก็กระโดดปีนนู่นนี่นั่นข้ามตำรวจเข้าไปทุบตีคนฟิลิปปินส์นะครับผมที่ตำรวจกำลังพาไปโรงพักโอ้โหก็เป็นอย่างที่คลิปที่ได้เห็นไปช่วงต้นนั่นเองนะครับโอ้โหทุบตีอย่างรุนแรงเลยซึ่งก็เจ็บหนักพอสมควรนะครับหลายคนเลย แต่ใดๆก็ตามครับผมตำรวจก็พาคนฟิลิปปินส์ทั้งหมดเนี่ยไปโรงพักได้สำเร็จนะครับซึ่งพอไปพาไปเสร็จปุ๊บนะครับผมตำรวจก็ได้ทำการสรุปคดีนี้นะครับโดยมองเป็นสามหัวข้อใหญ่ด้วยกันหนึ่งก็คือเหตุที่ว่าเป็นคดีการทะเลาะวิวาทนะครับหัวข้อที่สองเนี่ยก็คือเหตุชิงทรัพย์นะครับที่คนฟิลิปปินส์ขโมยกระเป๋าของคนไทยไปช่วงตอนแรกนะส่วนเหตุสุดท้ายเนี่ยก็คือทางด้านของการที่มองว่าคนฟิลิปปินส์เนี่ยเข้ามาทำงานในไทยเนี่ยถูกกฎหมายหรือเปล่านั่นเองครับ ก็พวกเราสามคนครับขอจบการนำเสนอของพวกเราแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ